สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องข้าวฟ่างนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเป็นพิธีกรกันค่ะ และก็มีผู้ช่วยพิธีกรด้วยนะคะก็คือน้อง
โยชิครับ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสมุดระบายสีแสนสวยกัน
เอ่อเล่มแรกคือเล่มนี้ครับ
เป็นเขาเขียนว่าสาวน้อยคาราเมลนะคะ เป็นแบบภาพการ์ตูนญี่ปุ่นค่ะ เปิดเลย แล้วก็มีสติกเกอร์แถมด้วยนะคะ แต่ว่าเราแกะไปติดเรียบร้อยแล้ว อุ้ยรูปแรกนะคะจะเป็นรูปนี้ค่ะ รูปหน้าแรกเลยนะคะ รูปนี้ นี่นะคะ อันนี้พี่เราระบายสีแล้วนะคะ รูปที่สองค่ะ อ่ะให้น้องยูชิ present บ้างดีกว่า
อันนี้คือรูปที่พวกเราวาดไปแล้วนะครับ พี่วาดนะครับ แล้วส่วนนี้พี่ก็วาดเหมือนกันนะครับ รูปสาวถือดอกไม้ครับแล้วต่อไปอันนี้นะครับ เอิมอะไรนะเขาชื่อว่าอันเนี้ย
อันนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูก็จะคล้ายๆสตรอเบอรี่ shortcake เลยค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงอาณาจักรแห่งสตรอเบอรี่นะคะราชินีอาณาจักรแห่งสตรอเบอรี่ค่ะ รูปต่อไปนะคะก็คือเจ้าหญิง
โอ้
โอยนะคะที่ใส่ชุดกระโปรงสั้นนะคะ
พี่ดาวขอพี่ดาวขอเสื้อหน่อยดิพี่ดาวขอยืมเสื้อหน่อยสิเสื้อ
ตาตาน้องชีละ
แล้วต่อไปรูปนี้ก็จะเป็นรูปรูปคล้ายๆอันนาครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ครับ เป็นเป็นสาวกำลังถือดอกไม้ครับ กับผลไม้ครับ แล้วหน้าต่อไปก็คือสาวอะไรนะมัน
สาวน้อยที่โมเอะนะคะ ผมสั้นค่ะ
ครับนะครับ
แต่อันนี้นะคะ เรายังไม่ได้ลงสีนะคะ แต่แปะสติกเกอร์ไว้ตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่า เล่มต่อไปค่ะ จะเป็นเล่มเกี่ยวกับซุปเปอร์ฮีโร่หญิงนะคะ
ครับ
ข้างหลังก็จะมีมอลคีมาริตันโพนี่แล้วก็วิงค่ะไปดูข้างในกันเลยนะคะ ข้างในก็จะมีสติกเกอร์เหมือนเช่นเคยนะคะ นี่แต่ว่าเราก็ติดไปแล้วสองอันนะคะ ภาพแรกค่ะ ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ
ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงผมเหลืองนะครับ
อันนี้คือตอนเป็นเด็กธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นตอนที่แปลงร่างแล้วค่ะ ส่วนคนนี้นะคะก็ตอนที่ยังจะเป็นเด็กมัธยมนะคะ ตอนนี้นะ
เฮ้ยตัวพี่ดาวขาวมากเลยอะ
แล้วก็จะเป็นตอนที่แปลงร่างแล้วค่ะ นี่ของคนตะกี้นะคะ ส่วนคนนี้ค่ะ ดูไปมาผมสั้นนะคะ แต่จริงๆแล้ว นี่ค่ะ
พี่เดาวเลยว่าจะตัดคลิปแล้ว
ผมยาวๆค่ะ
จะตัดคลิปแล้ว
แล้วก็คนนี้นะคะก็ก่อนที่จะแปลงร่างเหมือนกัน แปลงร่างเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นรูปสัตว์น้อยค่ะ แล้วก็สัตว์น้อยเนี่ยเราชอบตัวนี้มากเลย และอันนี้ก็คล้ายๆตัวร้ายเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวร้ายหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยดูนะคะ
เดี๋ยวไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
แล้วต่อไปกันเล
ไปกินน้ำแป๊บ
ย นี่นะคะก็เป็นตัวเด็กมัธยมตะกี้ที่เราเปิดไว้หน้าแรกเลยนะคะ อันนี้คือเราระบายสีแล้วนะคะ ที่อันนี้เราจะแปะสติกเกอร์ไว้ แล้วส่วนรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปสัตว์น้อยค่ะทารูปหัวใจค่ะ ก็เป็นสติกเกอร์ค่ะ และอันนี้ก็หน้าเหมือนหน้าตะกี้เลยอะค่ะทำผมสั้นค่ะ นี่นะคะข้างหลังก็จะมีให้ลงทะเบียนส่งไปเพื่อจะได้รับของรางวัลค่ะ และจุดจุดนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับการรีวิว นี่ค่ะ ที่ติดตู้เย็นของวันพีซนะคะ
เธออย่า
เราจะมาแจกอันนี้กันค่ะ แจกแค่รางวัลเดียวนะคะ คนที่ตอบคำถามถูกนะคะ เรามีสามคำถามค่ะ ใครที่ตอบคำถามถูกทั้งสามคำถามเลยนะคะ ก็จะได้รับอันนี้ไปเลยค่ะ คำถามเราจะไม่บอกนะคะ แต่ว่าเราจะเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าคำถามมีอะไรบ้าง เราไม่รู้ชื่ออะไรเพราะเราไม่รู้จัก
เฮ้
อ่านที่ไม่ออกอ่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู มันเป็นของวันพีซนะคะ
แต่ส่วนนี้ก็จะมีปืนด้วยนะครับ
มัน แปะตู้เย็นได้ ของแท้เลยนะคะ แปะตู้เย็นได้
อันนี้ก็จะมีปืนด้วยนะครับ
แปะตู้เย็นได้นะคะ เดี๋ยว ตอนหลังนะคะจะไปแปะให้ดูกันค่ะ
จะไม่ให้ที่อัดแล้วดิ
โอเคค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ไป เดี๋ยวเราจะให้ Facebook นะคะ ก็ให้ไปติดต่อกันใน Facebook เนาะ ก็ใครตอบถูกก็ติดต่อที่ Facebook ค่ะ นี่ ใครอยากได้ก็ส่งคำถามมาเลย ส่งคำตอบมาเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้อง ขอลาและก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมไล channel นี้นะคะ นะคะ เราวันนี้ก็
พี่สคิด
bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ